สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
สาวคลื่นไส้กินตำซั่วปูปลาร้าจะหมด เพิ่งสังเกตต่อนปลาซุ่มดูต้องรีบล้วงคอ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดสะพรึง เมื่อสาวผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปสุดอึ้งหลังได้สั่งตำซั่วปูปลาร้ามาทาน ก่อนทานจนเกือบหมดเพิ่งสังเกตเห็นชิ้นปลาแปลกๆ ก่อนซุ่มดูอ้วกแทบพุ่ง บอกเลยต้องรีบไปล้วงคอด่วน โดยผู้โพสต์ระบุข้อความว่าอวสานตำซั่วปูปลาร้า ซึ่งจากคลิปจะเห็นว่าเธอกำลังทานตำซั่วปูปลาร้า ซึ่งเธอได้ทานไปแล้วแทบหมดจาน เหลือแค่ไข่และส้มตำอีกเล็กน้อย ก่อนจะสะดุดตาเหลือบไปเห็นสิ่งที่เธอคิดว่าคือปลาร้า อาจจะไม่ใช่ปลาร้าอย่างที่เข้าใจ เพราะพอลองเขี่ยออกมาชัดๆ แม้จะสีเทาเหมือนกัน แต่ลักษณะหัวลักษณะลูกตา เหมือนรู้สึกว่ามันจะไม่ใช่ปลาร้า แต่เป็นจิ้งจกสุดสะพรึง ทั้งนี้หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจและคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก หลายคนเห็นแล้วต่างตกใจและสะพรึงไปตามๆกัน พร้อมกับแนะนำว่าไม่ว่าร้านส้มตำร้านไหน ควรคำนึงถึงความสะอาดไว้ให้มาก เจอแบบนี้แล้วขนลุกจริงๆ นอกจากนี้บางคนยังเข้ามาแซวติดตลกว่ากลั้นใจอีกนิดกินจะหมดแล้ว ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ขอบคุณครับ